แผนป้องกันเอาแบบนี้เลย นะ เนี่ย ชั้น5นะ ผมแนะนำนะชั้น5นะใช้แผนแบบนี้เลยป้องกัน รูดี้ นี่นะรูดี้ใส่ประดับ ตำนานธรรมดาอันนี้ไป3ชิ้นเลยนะ แล้วก็ อันนี้คุณจะใช้ใครก็ได้เนี่ย คุณใช้คารินใช้อลิสใช้ใครก็ได้หมดอะนะ ไม่ต้องไปสนใจตัวแรกว่ามันเป็นรูดี้ก็พอชั้น5นะ อ่ะ ตีหมิงแดงก่อนอันนี้มันทำให้หวาดกลัวคุณไม่ต้องไปป้องกัน นะครับผม แล้วแต่นะ อันนี้ผมแค่แนะนำ ถ้าคุณมัวแต่ เอาไอตัวอะไรนะชีตอะไรนะ มันก็แล้วแต่คุณนะ ตีหมิงแดงก่อนดึงออกมา ดึงมาเนี่ย ตีหมิงแดงไปก่อนเลย ไอเชไม่ต้องไปตีเดี๋ยวมันตายเอง ไม่ต้องไปตีมันไม่ทันได้ใช้อันตีหรอก ตีหมิงแดงก่อน คือที่บอกว่ามันไม่ได้ใช้อันตีเพราะอะไรป่ะฮีโร่ทุกตัวของเราอ่ะใส่ไอ้นี่ใส่ประดับ เขาเรียกว่าประดับอะไรนะ ฮีโร่ทุกตัวเนี่ยใช้ประดับ อันนี้ผมตอนเบรกผมเล่นยาวถึงชั้น11นะเมื่อกี้ผมเพิ่งมาเล่นชั้น12ผ่าน3ผมดูแล้วยังไม่รู้เลยว่าเห็นมันเป็นตัวฮีโร่อะไรก็ไม่รู้ ตีเซอินเด็กก่อน ตีเซอินเด็กก่อน แล้วไปตีคาริน ลองดูก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าถามว่าทีม6ล้าน7ล้านเนี่ยระดับพลังบัญชีเขา6ล้าน7ล้านเนี่ยมันไม่มีปัญหามันไม่มีผล ถูกไหมครับ ยังไงเขาก็ผ่าน ถูกไหมฮะ ถามว่าผมเล่นตัวไปเล่นตัวเด็กเนี่ย ผมใช้รูดี้นะ เพราะชีตผมไม่ได้อัพ ไอตัวตีดำมังกรนะเรื่องของเรื่องนะผมไม่ได้อัพ อ้าวใครตายอ่ะ เอา ตีตัวไหนก่อนก็ยังไม่รู้เลย ตายก็ดึงออกมาเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีชุบชีวิตกลัวอะไรอ่ะ ไอ้อะไรเซอิน บางไปหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเล่นตอนเบรกนะ ประมาณ20 นาทีอ่ะถึงด่าน12เลย แต่ด่าน13ผมเล่นไปทีไม่ผ่านเอ้ยผมงงเดี๋ยวค่อยเลิกงานแล้วค่อยไปศึกษา ชั้น5ผมไม่รู้นะผมก็เนี่ยผมใช้ไอ้ตัวลูดี้อ่ะ แต่ผมใช้ประดับไอ้แบบว่าลดหวาดกลัว ยังไงหวาดกลัวก็คือ คุณ ต้องแบบว่าตีฮีโร่ตัวแรกอยู่แล้วซึ่งลูดี้เนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ มันถูกปรับเปลี่ยนเรียก remake แล้วกัน remake skill ให้แบบว่าลด การ เวลาในการติดสถานะลงเราใช้ประดับในการลดติดสถานะลงไปอีกใส่ไปอีก3อัน ดูนี่ว่ารูดี้มันจะติดกี่วิตีคิดก่อน ถูกไหมฮะรูดี้ติดหวาดกลัวปั๊บรูดี้หาย <laughs> นะทั้งที่ไอตัวอื่นเนี่ยยังไม่ทันได้ไอ้นี่เลยตัวอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ทันได้ ล้างเลย รูดี้หายละ เอ้านี่ผมไม่ได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงที่ผมเล่นผมใช้สัตว์เลี้ยงตำนานบวกอย่างเดียวเลยผมไม่รู้อะเพราะว่าผมก็กะโป้งเดียว ไปเลยแต่มันถึงแค่ ชั้น12ซึ่งเดี๋ยวไงผมก็ต้องมาลองเล่นใหม่ ผมเลยบอกว่าถ้าพลังบัญชีมันสูงๆอะพวกด่าน5ด่าน6ด่าน7ด่าน8ด่านพวกเนี้ย ออโต้ไปมันก็ผ่านยาวถูกปะเพราะว่า พลังบัญชีมันสูง แต่ถ้าถามว่าพลังบัญชีน้อยๆอ่ะ คุณจะไปตั้งตัวแบบ พวก เทพเกาหลีพวกอะไรมันไม่ได้หรอก ผมดูแล้วน่าจะมียากชั้น15ซึ่งโนโฮผมอัพไปเยอะน่าจะไม่เท่าไหร่เพราะเห็นเป็นแก๊งสายฟ้าอีกนะชั้น15นะ เนี่ยพอผมเล่นอย่างเงี้ย ก็ไปเล่น arena 3อันเล่น arena เสร็จผมก็มาเล่นด่าน8นะ เอารูดี้เนี่ยใส่แบบไอ้นี่เลย เล่นแบบ ว่าไอ้นี่เลยอ่ะใช้รูดี้ชนเลยอ่ะ แต่ว่าใส่ประดับ ไอ้ประดับตำนาน เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วผมได้ไปถึงด่าน12แล้ว ทั้งที่เบรกแป๊บเดียวเอง แต่เนี่ยมันก็มาถึงพอมาถึงด่าน8ใช่ไหม แล้วแฟนผมก็เอาอันนี้อีกแหละถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยไอ้แผนป้องกันเนี่ยใช้รูดี้นี่แหละ เพราะผมไปเล่นอารีนา2 นัดเองแล้วผมก็กลับมา แล้วผมก็ไปเล่นอารีนาอีกหลังจากเล่นผ่านด่าน11เพราะว่าต้องการเหรียญไอ้200อันนี้อะฮะ ตีนี่เลย ตีไอ้คนที่แบบว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าจะทำ เราก่อนอ่ะอ้าวผมว่าจะเข้าไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงลืมอีกแล้ว เพราะว่าทีแรกผมไม่ได้ใช้ตุ๊กตายอนฮีตอนที่ผมเล่นผ่านครั้งแรกนะ ผมใช้ไอ้สัตว์เลี้ยงตำนานบวกเลย ตุ๊กตายอนฮีกดอันนี้อันไหนที่40 เปอร์จำไม่ได้ละ แต่ความจริงด่านนี้เอาด่าน8นี่เอาไอ้นี่มาน่าจะดีกว่านะ อย่าตีอีวานนะ ตีอีวานเมื่อไหร่คุณก็ตายอ่ะ ก่อนที่คุณจะตีอีวานอ่ะคุณก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้หลบ ให้มันวิ่งตามมา อีวานวิ่งตามมาโอเคเข้าทางแล้ว อ้าวเฮ้ย อย่าตีอีวานอีวานตีเป็นตัวสุดท้ายเลย เหมือนกับด่าน14เลยนะด่าน14ที่มันมีไอตัวเซอินเด็กรอบที่แล้วนะอีวานมันวิ่งตามไออลิสนะ จนเซอินเด็กตายแล้วเหลืออีวานเดียวแป๊บเดียวตายเลย เอ้ยอย่าเพิ่งไปตีอีวาน นะ อ่ะคราวนี้ลุยใครตายก็ไม่รู้ละ เนี่ยเอาไออีวานแดงบวกไอตัวที่ออกมาใหม่นะ เดี๋ยวลองเอาไปเทสด่าน13ดูดิว่าด่าน13เมื่อกี้ผมเล่นไปทีเดียวเนี่ยตายไปตัวละใครตาย เซอินตาย เฮ้ย ต้องใส่ชุบชีวิตนะเซอินเนี่ย นี่นะเติมอ้าวกดไม่ทันอีก คือทีแรกไอ้รอบแรกผมเอาไอ้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มาไอ้สัตว์เลี้ยง ตำนานบวกมา มันไม่ตายไอ้นี่เอาสัตว์เลี้ยงไอ้ตัวนี้มาตายเฉย พอตัวฮิวตายนี่ก็ตีไม่ทันเลยดิไอตัว damage อะ เพราะตัว damage มันเป็นไซอินตัวเดียวเนี่ยอ้าว ฟุกทันอีกปกติตัว damage ตายนี่มันไม่น่าจะทันนะ <laughs> ไม่รู้นะเนี่ยก็คือผมบอกแล้วผมเล่นเป็นอย่างสองเนี่ยผมก็ลองกดให้ดูนะแต่ผมไม่รู้นะว่า ใครจะใช้ฮีโร่อะไรยังไงนะ เพราะว่าผมเบรกมาผมก็ลองกด เล่นดูเลย ก็เป็นแบบนี้แหละ ไอ้ที่ผมผ่านผมก็ลองให้ดู แต่ผมคิดว่าผมผ่านหมดอะ